ที่นี่มันที่ใด ข้าเดินทางมาจากอโยธยา โอ้โห จะไปตามหาช้างเผือกเสียหน่อย เขาบอกว่าที่นี่มีเดี๋ยวข้าต้องไปดู บ้านห้วยแห้งงั้นหรือ <laughs> ที่นี่คือแคว้นป่าสัก โอ้ โอ้ <laughs> นี่มันม้าเหล็กงั้นหรือ โอ้ผู้คน น่าเลื่อมใสยิ่งนัก มีม้าเหล็ก ไม่ต้องใช้ม้า ใช้วัวใช้ควายเหมือนบ้านข้า ไป นี่หรือเปล่าเอ้ยนี่มัน เห็นช้างงั้นหรือนี่มันพญาคชสารนี่ <laughs> นี่ไง ใช่หรือไม่บ้าน บ้านประสบสุข น่าจะใช่นะ นี่แหละ สวัสดีครับ ที่นี่ใช่โรงช้างไหมครับ ใช่ <laughs> ข้ามาถูกทางแล้ว แม่ สมกับเป็นขุนหมื่นแห่งเมืองอโยธยา แต่ที่นี่มันเจริญยิ่งนัก ไม่เหมือนบ้านข้าเลย ดูสิ พื้นก็เป็นพื้นที่มันแข็งกร้าง เหยียบแข็งกระด้างยิ่งนัก
อ้าว
เอ้า สวัสดีครับ
ถ้าเป็นคนบ้าเปล่าเนี่ยสวัสดีครับ
คนบ้าอันใดจะหล่อเยี่ยงข้า
ทำไมแต่งตัวอย่างนี้ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ย
เออนั่นน่ะสิข้าแต่งตัว
คนบ้าเปล่าเนี่ยมาจากยุคไหนเนี่ย
ไม่ใช่คนบ้าครับท่านคือผู้ใด
ข้าเป็นเจ้าของโรงช้างแห่งนี้แหละ
โรงช้างงั้นหรือ
เป็นเจ้าของขี้ช้างอ่ะเจ้าของโรงช้างจริงๆเขาไม่ได้อยู่ผมเป็นคนเฝ้าขี้ช้างเนี่ยเป็นของผม
ท่านตลกมากไปแล้วครับ ที่นี่ใช่โรงช้างหรือไม่ครับ
เอ๊ะ ใช่นี่ศูนย์ช้างทองคำ พ่อพายเอกชัยอยู่นี่ช้างศักดิ์สิทธิ์ช้างมหามงคล
เฮ้ย
นี่ท่านเป็นใครเนี่ยถามจริง
ข้าชื่อขุนหมื่นครับมาจากอโยธยา
ขุนหมื่น จากอโยธยาโอ้ขอถวายบังกะโลโทโสพี่นะครับ
อ่าบังกะโลไม่ต้องครับลุกขึ้นเถิดข้าไม่ใช่เจ้า
ทำไม อ๋อไม่ใช่เจ้าเหรอ
ข้าเป็นเพียงทหารเอกเท่านั้นครับ
อ๋อเป็นทหารเอก
ข้าจะมาตาม หรือไม่
มีแน่นอนเลยมาถูกที่แล้ว
<laughs>
ไปที่อื่นเจ็ดย่านน้ำไม่มีต้องมาที่นี่อย่าง นี้ของประเทศไทย
พูดมากกว่ากลับแล้วไม่ดูแล้ว
เออไปกัดพอดีกูจะได้มีความต้อนรับ
ข้าไปก่อน
อ้าวงั้นเชิญครับเชิญครับ
โธ่ท่านอย่าตลก เดินนำไปสิครับ
เชิญครับเชิญครับ
ท่านนี่แต่งตัวพิลึกกึกกืออย่างนั้น
ที่พูดในมึงก็กู
ข้า
เอาเชิญครับ
โอ้
มาแล้วก็ทำบุญด้วยได้นะครับทำบุญได้นี่
ที่นี่ ทำบุญคืออันใด
ทำบุญก็คือเอา กระตังเนี่ยหย่อนใส่ตู้
แล้วกล้องข้าไปไหน
อ้าวจะไปรู้แล้ว
อ๋ออยู่นี่มาข้างหน้าสิ
ทีนี้
กล้องก็ตามตูดอยู่นั่นแหละ
พุทธังใส่ตู้ธรรมังใส่ตู้
สังฆังอยู่ที่ไหน
สังฆังใส่ตู้เจ้าอาวาสไปอยู่ยกตู้หนีไปเลย
อ่ะยกตู้หนี
อ่า
เฮ้ย นี่เขาขี่อันใดกัน
อันนี้เขาเรียกรถมอไซค์แมงกะไซ
แม่งก็ใส่กันหรือ
ยุคท่านไม่มีหรอกครับ
แล้วมันไม่เหนื่อยหรือเจ้าขี่กันสองคนน่ะ
เขาไม่เหนื่อยหรอกครับเขาไม่หนักคนข้างหน้านั่นน่ะเขาขี่เก่งเขาชอบขี่
เขาชอบขี่งั้นหรือ
ครับ
อ๋อ มาทัวร์หน่อยได้ไหม
อันนี้แม่แม่แม่ทองแม่ทอง
สวัสดีแม่ทองขอรับ
สวัสดีครับนี่แม่ทอง
ทำไมท่านเรียกเขาแม่ล่ะ
ตัวเขาเป็นทอง เอาเรียกเขาแม่นับถือเป็นแม่
เอ้า เขาไม่ได้เป็นผัวแม่พ่อท่านหรือ
จะเล่นก็เล่นผิด
อ๋อไม่ใช่เล่นผิดขออภัย
ทำไมถึงเรียกเขาแม่
เดินต่อ อ๋อเรียกว่าแม่ก็นับถือกัน
นับถือกัน
แต่ไม่ใช่เป็นผัวพ่อท่าน
ไม่ใช่เป็นเมียพ่อไม่ใช่เป็นเมียพ่อ
เออเป็นเมียพ่อ ไม่ใช่
ถ้าต้องให้เกียรติเขาต้อง
ต้อง
ขอโทษเขาซะ
ขอขมาขอรับ
อ้าวพ่อคุณก็โดนแม่เขาเหรอ
เอ๊ะ สวัสดีครับท่านแม่ไหนพาข้าไปชมหน่อยว่ามีอันใดบ้าง
เอา เดี๋ยวไปศาลประกรรมประกรรมไปไหว้ศาลประกรรม
ศาลประกรรมจักรยาน
จักรยาน
คือใคร
ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จัก
มันปั่นได้ใช่หรือไม่
นี่
ไหน
มาไหว้นี่นี่นี่ ไหว้หลวงปู่ก่อน นี่หลวงปู่
พูดดีๆนะศักดิ์สิทธิ์นะ
นี่หลวง
อ๋อนี่ศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือ
หลวงปู่อะไร นี่หลวงปู่ประกำเนี่ย ปู่ย่าประกำเนี่ย
ปู่ย่าประกรรม
ไหว้ศาลขอพรขอโชคขอลาภใครมาต้องไหว้ตรงนี้ก่อน
ข้าขอพรด้วยนะขอรับ
ถ้าเกิดพรไม่มีเอานีเวียก็ได้ครับใช้ดี
นีเวียไว้ทาหน้าท่านหรือไงโธ่
สาธุสาธุ
ข้าขอพรด้วยนะขอรับ
สิ่งใด สิ่งใดที่ลูกหลานล้อเล่นก็อย่าถืออย่าโกรธนะถือว่าเป็นเรื่องสนุกสนาน
มันคือการแสดงนะขอรับ <laughs> ท่านรู้ไหมว่าการแสดงคืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
รู้แต่นี่อันนี้การแสดงก็ต้องใส่สีแดง
ถูกต้องครับสีแดงใช่
แล้วการ
yellow
แล้วการแสดง
การแสดงหมวกดำขอรับอะไรวะไปที่อื่นไปไหนต่อขอรับ
นี่ไหว้ ไหว้พระแม่
นี่คือศาลผู้ใด
พระแม่
พระแม่งั้น
แม่รัศมีค่ะ
พระแม่อะไรนะ
พระแม่รัศมี
พระแม่รัศมี
พระแม่รัศมีเป็นแม่ของพ่อองค์พ่อพิฆเนศ
ถวายบังคมขอรับ
สาธุขนลุกเลยเนี่ย พระแม่ให้พรให้โชคให้ลาภ
เชิญ เชิญเถิด
นี่ครับนี่ครับนี่อีกองค์ครับ
ท่านนี้คือผู้ใด
อันนี้ปู่หลวงปู่หลวงปู่
อ่า
หลวงปู่
หลวงปู่ธรรมมุนี
หลวงปู่ที่ดูแลช้างมาแต่แรก
หลวงปู่ธรรมมุนีค่ะ
อ๋อ ถวายบังคมขอรับ
เนี่ยหลวงปู่
หลวงปู่ดูมีบารมีมาก
ตอนนี้ท่านอยู่ไหมหลวงปู่ อยู่ที่ไหน
อยู่
มาพาข้าไปดูคชสารได้แล้ว
นึกไม่ออก
ที่เขมรค่ะ
อ๋ออยู่ที่กัมพูชา
ค่ะ เขมร
ไหน ท่านต้องนำข้าสิไม่ใช่ข้านำท่าน
นี่ไปทางนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทางนี้
ฮะ
เดินต้องเข้าทางโน้น
อ๋อต้องเข้าทางนู้นเหรอ
ครับ
เอ้าท่านคนที่นี่หรือไม่
ทำไมรู้แล้วไม่บอก
ทำไมท่านไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้ครับผมว่าผมคนเมืองเลยคนเมืองเลย เจ้าของก็อยู่ไม่ใช่เจ้าของช้างเจ้าของที่
กล้องข้าไปไหน
มาทางนี้
กล้องอยู่ข้างหน้าหน่อย กล้องเดินเหมือนเดินนางสาวไทยเลยทีเดียว
เขาเป็นนางงามมาก่อน
นั่นหรือ
ครับ ลองถามเขาดูถ้าเกิดเขาเป็นนางสาวไทยเนี่ยอันดับแรกจะทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมลองถามเขาดิ
ทำอันใด
ไม่ต้องตอบเพราะว่าดูไงก็เป็นไปไม่ได้
เอ๊ะ
นี่ไงมาถึงแล้ว
โอ้
นี่ นี่พญาช้างเผือกพญาช้างมงคลที่สวยงามสง่างามมาก
มาตามมาตามมา
เป็นช้างที่ เขาเอ้ยงานเรียวงาม งวงก็สวยเห็นไหม
โอ้
ช้างที่น่ารักมาก
นี่คือช้างที่ข้าตามหา
ใช่
พ่อพายเอกชัยงั้นหรือ
ใช่แล้วพ่อพายเอกชัย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ไหวประกบ นี่นี่ไหวธรรมดา
มิได้ขอรับ
เขาไม่ได้เป็นเจ้าเมือง
เขาคือช้างผู้มากมีบุญญาธิการ
อ๋อ อ๋อช้างมีบูชาที่การช้างคู่บ้านคู่เมืองอ๋อ
เขาไม่ธรรมดาขอรับ
ช้างมหามงคล
ถวายบังคมพ่อพายเอกชัยขอรับข้าขุนหมื่นเดินทางมาจากอโยธยา
อ่า
มาเคารพสักการะเพื่อตามหาท่านขอรับ
เห็นไหม
ท่านอยู่ที่นี่เองหรือ
เห็นไหมท่านให้พรแล้วเนี่ยยกงวงแล้วเนี่ย ยกงวงสูงสูง
ขอบน้ำใจท่านมากขอรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรดน้ำมนต์ให้อีกหวานทรายเป็นน้ำมนต์
ช่างงดงามยิ่งนัก สมคำล่ำลือครับพี่ประนอม ใครว่าพี่ประนอม
เรื่อง ไม่รู้ อยู่ในนู้น
โอ้
ในช่อง YouTube
นี่เป็นคชสารคู่บ้านคู่เมือง
ถูกต้อง
ช่างงดงามเหลือยิ่งกระไร
สวยสง่างามไหมท่าน
สง่างามมากขอรับ
เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขาที่ห้าโผล่มาให้ท่านเห็นเป็นบุญตา
มีขาที่ห้าด้วยหรือ
ท่านจะได้มีบุญ
ข้าไม่เคยเห็นขอรับ
เดี๋ยวก็เห็นครับถ้ามีบุญจะเห็น นะพ่อนะ
ท่านสบายดีหรือไม่ท่านพ่อพาย ข้าคิดถึงท่านนะขอรับ
ตอนนี้ตกเราอยู่นิดนึง
ตกเรา
ตกมัน
<laughs> นี่ท่านเล่นมุกลึกอะไร
ใช่ครับผมไม่ตลกครับผมก็เล่นมุกไปทั่วแหละครับแล้วแต่ท่าน
พ่อพายข้าขอพรด้วยนะขอรับ ขอให้ข้าประสบความสำเร็จในการไร้สดในการทำสิ่งใดก็ตาม
สาธุ ใน ครับ
ขอให้ข้ามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก
โอ้โหสุดยอด
ขอให้ท่านอวยพรให้ข้าด้วยนะขอรับ
สาธุสาธุสาธุขอให้พ่อพายจงประทานพรให้ด้วยเถิดสาธุ
พ่อพายช่างรู้ยิ่งนัก นี่เป็นช้าง นี่เป็นช้างศึกไม่ใช่ช้างธรรมดา ช้างอย่างนี้
ช้างราชาเลยเหรอครับ
เป็นเชียงเป็นเชียง <laughs> เป็นช้าง
อย่ารีบพูดครับไม่มีใครแย่งพูด
ไม่ต้องพูดแยกพูด
ไม่มีใครแย่งพูด
กล้องข้าหายไปไหน อ๋ออยู่ด้านนี้
คนยุคท่านมีกล้องด้วยเหรอ
ข้าหากล้องไม่เจอนั่นไม่ใช่เรียกว่ากล้องครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาโอ้นี่ไงมาแล้วมาแล้วพลังทราย
พลังเขาเรียกสื่อพลังจิต พลังทรายนี่รดน้ำมนต์
ขอบน้ำใจขอรับ
น้ำมนต์ทราย
โอ้ท่านรับรู้ใช่ไหมว่าข้ามา
รับรู้เขาเห็นตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่มึงยังไม่ถ่ายอะไรเลยอะ
แต่คนนี้พูดมากมากเลย อันนี้เขาเรียกว่าจอกระดานชนวนแห่งโลกอนาคตขอรับ
เอาเหรอ
ที่ทำให้ข้ามาที่นี่ได้
อ๋อเขาไม่เรียกกล้องใช่ไหม
ไม่เรียกกล้องกล้องคืออันใด
เขาเรียก จอกระดานชนวนอ๋อ
เจ้าสี่หาวอย่างนักโอ้โห
สามหาว
ทรายมาใหญ่แล้ว
ท่านเล่นมุกอีกแล้วเหรอเนี่ย
ทรายมาใหญ่แล้วมีปูนไหมขอรับ
อ๋อจะจะทำอะไรครับ
จะได้สร้างบ้านเลยทีเดียว
นึกว่าจะเคี้ยวหมาก
โอ้น่ารักมาก ท่านเป็นช้างที่งดงามมากขอรับ
เล่นคนละมุกกัน
คชสาร สง่างามมากพวกท่านดู ดูช้าง นะตบมือด้วยนี่นี่เห็นไหมดูตบมือเห็นไหม
นี่ท่านไปยืนตรงนู้น
เอางวงเคาะงานี่เขาเรียกว่าตบมือ
อ๋อเอางาเคาะงวง
สุดยอดเลย
นะ ไม่โดนไม่
ท่านช่างน่ารักซะยิ่งกระไร
เวลาเขาแก่งงวงเนี่ยไม่โดนงาเลยใช่ไหม
ไม่โดนเออนี่เห็นไหมนี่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 
ลอดช่องเป๊ะลอดช่อง นะ
เห็นไหม
ลอดช่องเป๊ะเลยเห็นไหม
ท่านรับรู้
ลอดช่องถ้าใส่แตงไทย
ตบมือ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 นี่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 ตบมือโอเค โอ้เก่งมากเก่ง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 ท่านเก่งมากครับ
เป็นไงลอดช่องเป็นไงเป๊ะเลยนะ
โอ้โหลอดช่องสิงคโปร์
นะครับถ้าใส่แกงไทยหน่อยใส่กะทิหน่อยอร่อยหอมหวาน
นี่
ทุย
ไปกันใหญ่แล้วนี่ดูพวกท่านดูครับนี่คือพ่อพลายเอกชัย ศูนย์อนุรักษ์ช้างทองคำ หมู่ที่สามตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอยหรือว่าแหลงคอย
ครับแกงคอย
แคว้นป่าสักหรือว่าจังหวัดสระบุรีที่ท่านรู้จักครับ
โอ้โหท่านนี่รู้ข้อมูลไปหมดเลย
แน่นอน
ขนาดมาจากโลกดึกดำบรรพ์ท่านยังรู้หมด
ข้าหาข้อมูลมาอย่างดิบดีขอรับ
ผมอยู่ตรงนี้ตั้งนานอยู่โลกปัจจุบันทำไมผมไม่รู้เรื่องท่านมาจากอดีตทำไมรู้เรื่องหมดเลย
ท่าน ข้ามีนู่นไงขอรับนี่อ้านี่มาสายมาแล้วนี่เวียงมาเลย
ท่านมียานท่านมียานใช่ไหม
มีขอรับ
จอดจอดไว้ไหนครับ
อ้าจอดอยู่หน้าปากซอยอะไรวะยากอะไร
อ๋อนึกว่ายาน
ข้าขี่ม้ามาไปโทษดิดูช้างไอ้เปื้อนหมดเลยเห็นไหมไอ้พรไอ้พร
เห็นออก เห็นออกจากนั้นขับมาบ่อยขี่ม้ามา
เออ น่ารักมากครับเอ้าท่านทุกท่านดูครับนี่
แสดงว่าท่านเพิ่งทะลุถันติมา
สันติอะไรครับ
ถึงมิติ
โอ้
ห้าบาท
ขอบน้ำใจครับท่านทั้งมีน้ำใจยิ่งนัก
ท่านทะลุมิติมาที่นี่
เดี๋ยวทรายจะหมดนะท่าน ดูเป็นช้างที่แสนรู้มาก
ครับ
โอ้นี่ช้างพายเอกชัยทุกคน ข้าฝากด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยชม บุญบารมีของพ่อพายเรียนเชิญได้นะครับ
ผมพ่อพายเอกชัย
ข้าว่าเป็นช้างที่น่ารักมากแล้วก็แสนรู้จริงๆนี่ดูดิเป็นไง
รดน้ำมนต์
<laughs> เปื้อนหมดแล้ว
รดน้ำมนต์ไฟให้
เปื้อนหมดแล้วท่านพอได้แล้วไม่ต้องรดน้ำมนต์แล้วตบมือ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 เก่งมาก ขอเสียงหน่อยข้าอยากฟังเสียงท่านได้ไหม
ขอเสียงรอ
ขอเสียงหน่อยเสียงรอๆขอเสียงหน่อย
รอเลยครับรอ
ขอเสียงรอๆหน่อยครับขอเสียงหน่อยครับ
รอรอเลยครับรอครับรอ
ขอเสียงหน่อย เสียง เสียงขอเสียงให้ฟังหน่อย
ขอเสียงแน่ครับ
ไม่ใช่ไหมไทย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นี่ข้ารู้จักเลยนะเห็นไหมสง่ามากเลยนี่มาเจอท่านที่นี่ได้เลย
ทำไม แต่ช่วงนี้เดี๋ยวจะไปงานบวชหลานสามสี่วัน
ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดไม่ไม่เขาไม่อยากรู้
เล่าให้ฟัง เผื่อใครจะช่วยค่าน้ำมันรถ
ไม่ต้องพูด มาหาท่านตูได้ที่นี่นะครับแล้วก็เจอพวกเราได้ที่นี่
ครับ
นะครับมาให้อาหารช้างได้
ได้ครับ
อาหารช้างให้ยังไง
ก็ไปซื้อตรงนู้นน่ะ ซื้อกับแม่ทองอ่ะเขามีขายชุดชุดละร้อย
แล้วก็มาให้ตรงนี้ อ่ะ
มีหยวกกล้วยมีสับปะรด
อือหือ
มีใบกล้วยนะครับ
ครับ หรือใครจะติดตามทางช่อง YouTube มีช่องใครบ้าง
ช่องบิ๊กตู่ทุบตาช่องผมเองนะครับ
นี่ มีช่องใครอีก
ช่องมานาสตอรี่
นี่มี
ช่องมีมีตังชาแนล
มีตัง Channel กำลังไลฟ์สดอยู่
ช่องไม่มีตังชาแนลก็ไม่ต้องไป
ไม่ไม่มีตังไม่ต้องมา
นะครับนี่ตำบลห้วยแห้งนะครับเลยห้วยห้วยเปียกมาหน่อยนึง
ครับ ใช่ใกล้ๆกับอะไรวะไม่มีห้วยแห้งอย่างเดียว
ไม่มีเหรอ อ๋อมัน
หมู่ที่สามตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
สระบุรี
มาชมช้างเผือกที่ไม่ธรรมดากันครับ
อยู่อยู่ใกล้วัดพุทธส่อง
พุทธฉาย ช่องไหนอะ
ใช่
ตลกล่ำไปไปก่อนแล้วเจอกันเดี๋ยวข้าขอชมพลายต่อแล้วกันนะแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อไรจะดังเมื่อไรจะดังเมื่อไรจะดัง พี่โทพี่ทังเมื่อไรจะดังกับเขาสักที ร้องเพลงมานานวาดฝันเอาไว้อย่างดีขอบคุณครูไหมไมตรีบอกเพลงผมดีรอดัง ผมรอมานานผมรอมานานผมรอ